លាដីលាវត្ត ដែលកើយនៅលាភូមិលាផ្លូវ ដែលធ្លាប់ដើរ
ด้วยบุตรหลานญาติพี่น้องของหลวงตาเกิด รัตติโก ซึ่งเป็นเจ้าภาพ มอบให้ปฏิบัติหน้าที่พิธีกรจัดลำดับขั้นตอนในพิธีบำเพ็ญกุศลฌาปนกิจประชุมเพลิง หลวงตาเกิด รัตติโก ผู้มรณภาพ ซึ่งนอนสงบนิ่งปราศจากการรับรู้ใดๆ ตั้งอยู่บนจิตรกฐานเบื้องหน้า ประธานสงฆ์พร้อมพระเถรานุเถระ และคณะสงฆ์ทุกรูป และประธานฆราวาสพร้อมผู้มีเกียรติ และญาติโยมสาธุชนอยู่ในขณะนี้ เจ้าภาพประกอบไปด้วย ท่านพระครูสิริพัฒนธรรม เจ้าคณะตำบลโนนสูง เจ้าอาวาสวัดกระเบากันตรวจ และลูกหลานทุกคน ญาติโยมชาวบ้านกระเบาบ้านค้อตานี ได้ตั้งศพบำเพ็ญกุศลโดยถูกต้องตามประเพณีนิยม และศาสนพิธีทางพระพุทธศาสนา อยู่ ณ วัดกระเบากันตรวจ ตำบลโนนสูง อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ รำลึกนึกถึงหลวงตาเกิด รัตติโก ผู้มรณภาพ เจ้าภาพทุกคนกราบขอบพระคุณมา ณ โอกาสนี้ และวันนี้ ณ ฌาปนสถานเมรุวัดกระเบากันตรวจแห่งนี้ เจ้าภาพขอถือโอกาสนี้กราบนมัสการ ขอบพระคุณพระอาจารย์ ท่านพระครูศรีโพธาลังการ เจ้าคณะอำเภอขุนหาญ ประธานสงฆ์ที่ได้ความเมตตา เป็นประธานสงฆ์ด้วยความเคารพอย่างยิ่งครับ และขอบคุณท่านมั่น จันทสน นายกเทศมนตรีตำบลโนนสูง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลฌาปนกิจประชุมเพลิง หลวงตาเกิด รัตติโก ผู้มรณภาพ พร้อมผู้มีเกียรติทุกท่านที่ได้ให้เกียรติมาร่วมพิธี และมาแสดงความเคารพไว้อาลัยเป็นวาระสุดท้ายแด่หลวงตาเกิด รัตติโก ในวันนี้ ที่ 1 ครับ ท่านเสวย ปานทอง ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 7 ตำบลโนนสูง ได้รับเกียรติจากท่านที่ 2 ครับ ท่านเสกสรร สงวงศ์ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 1 ตำบลโนนสูง ได้รับเกียรติจากท่านที่ 3 ครับ ท่านทองดี พิมพ์มาศ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 1 ตำบลโนนสูง ได้รับเกียรติจากท่านที่ 4 ครับ ท่านเสริม วรรณุบล คณะกรรมการหมู่บ้านกระเบา และได้รับเกียรติจากท่านที่ 5 ครับ ท่านประยุทธ์ ชัยสุวรรณ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 7 ตำบลโนนสูง โอกาสนี้ขอบคุณผู้ช่วยพิธีกรทั้งห้าท่าน ที่เกียรติเป็นผู้ช่วยพิธีกรในการประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลฌาปนกิจประชุมเพลิงหลวงตาเกิด รัตติโก ตามลำดับขั้นตอนต่อไป ขอบคุณมา ณ โอกาสนี้ ขออนุญาตกราบนมัสการด้วยความเคารพขอแจ้งลำดับพิธีเมตตาอย่างสูงยิ่งจากพระอาจารย์ท่านพระครูศรีโพธาลังการเจ้าคณะอำเภอขุนหาญวัดโพน้อยประธานสงฆ์ ท่านให้ความเมตตา มอบเงินฌาปนกิจศพคณะสงฆ์อำเภอขุนหาญจำนวน 50,000 บาท โดยเจ้าภาพคือท่านพระครูสิริพัฒนธรรม เจ้าคณะตำบลสูงเจ้าวาดวัดกระบอกกันตรวจ จะได้รับทุนและ ได้รับความเมตตาจากประธานสงฆ์ วางผ้าไตรลำดับที่หนึ่ง โดยท่านพระอาจารย์พระครูโพสีธาลังการเจ้าคณะอำเภอขุนหาญวัดโพน้อย และท่านพระครูสิริพัฒนธรรมเจ้าคณะตำบลสูงเจ้าวาดวัดกระบอกกันตรวจให้ความเมตตา พิจารณาชักผ้าไตรผืนที่หนึ่งด้วยความเคารพยิ่งครับชาติกำเนิด หลวงตาเกิดหรือนายเกิดประจนเกิดที่บ้านสลา สุขเกษมตำบลใจดีในสมัยนั้น อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษ เกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2486 ที่บ้านสลาโคกเพชร ตำบลใจดี อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษ เป็นบุตรของแม่แมนพ่อจันดีประจน มีพี่น้องด้วยกัน4คนคือ คนที่หนึ่ง พ่อเกิดประจนหรือปัจจุบันหลวงตาเกิดรัติโกผู้มรณภาพ คนที่สองพ่อเลิศประจนหรือหลวงตาเลิศประจนมรณภาพแล้ว คนที่สามแม่ชะอ้อนประจนนามสกุลเดิมปัจจุบันนามสกุลอุปสุขอยู่ที่บ้านคอตานี และคนที่สี่นายพัฒประจน อยู่ที่บ้านหนองบัวและบวชอยู่ณขณะนี้ การศึกษาหลวงตาเกิดหรือว่านายเกิดประจนไม่ได้เรียนในสมัยนั้น และต่อมาได้ย้ายถิ่นฐานบ้านเกิดมาอาศัยอยู่กับครอบครัวพ่อปรินแม่สายจำนง ในสมัยนั้นจนโตเป็นหนุ่ม ด้านอุปนิสัย นายเกิดประจนหรือหลวงตาเกิดรัติโก เป็นผู้ที่มีอุปนิสัยดีและเป็นกัลยาณมิตรกับทุกคน ด้านครอบครัว นายเกิดประจนหรือหลวงตาเกิดรัติโก ตั้งแต่ยังไม่ได้บวชแต่งงานสมรสกับแม่รินสุโธ แม่รินสุโธนั้นมีบุตรธิดาอยู่แล้ว3คน รวมกันทั้งหมด4คนดังนี้ คนที่หนึ่งนายบุญยืนโสดแก้ว สมรสกับนางอีโสดแก้วอยู่ที่บ้านหนองบัว คนที่สองนางรองโสดแก้ว นามสกุลเดิมสมรสกับนายสวัยเทพมณี อยู่บ้านคอตานี คนที่สามนายหยาดโสดแก้วสมรสกับนางแปะโสดแก้ว อยู่ที่บ้านจองกอ และคนที่สี่นางภาพรประจนนามสกุลเดิม สมรสกับนายปิ่นทรงทันมีบุตรหนึ่งคน ด้านสังคมนายเกิดประจนหรือหลวงตาเกิดรัตติโก สมัยที่ยังไม่ได้บวชเป็นคนที่มีจิตอาสาช่วยงานกับสังคมกับหมู่บ้านมาตลอด และได้รับอาสาเป็นสัปเหร่อเป็นผู้ดูแลจัดการเกี่ยวกับศพผู้เสียชีวิตในสมัยนั้น ที่ไม่ค่อยจะมีใครจะปฏิบัติ ถือว่าเป็นผู้ที่มีความสามารถอีกด้านหนึ่ง หลวงตาเกิดรัตติโกผู้มรณภาพหรือว่านายเกิดประจน เป็นคนที่ช่วยเหลืองานชุมชน ในหมู่บ้านมาอย่างดี และตลอดเช่นงานประเพณี งานเทศกาลงานบุญงานกุศล และงานทั่วไป นายเกิดประจนหรือหลวงตาเกิดรัตติโก ท่านเป็นคนที่มีจิตศรัทธาเลื่อมใส ในพระพุทธศาสนาได้เสียสละร่วมบริจาคทรัพย์ทำนุบำรุง บวรก่อสร้างเสนาสนะและอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างมีความสุขมาจนถึงณปัจจุบัน จนมาถึงปีพุทธศักราช 2540 ได้มีโครงการอุปสมบทหมู่ถวายเป็นพระราชกุศลสมเด็จย่า ณ ตอนนั้นถึงท่านจะไม่เก่งด้านอ่านหนังสือ แต่ด้วยจิตใจด้วยความศรัทธา ที่ต้องการบวชถวายเป็นพระราชกุศลสมเด็จย่า จึงได้สมัครเข้าอุปสมบทหมู่ในครั้งนั้น จากนั้นก็ตั้งใจ ท่องจำเอาหนังสือพระธรรมใช้ความท่องจำความอดทน จนสามารถสวดบทต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็น7ตำนาน 12 ตำนาน หลวงตาเกิดรัตติโก ผู้มรณภาพท่านเป็นพระลูกวัดที่ดี อยู่ในวินัยจำพรรษาอยู่ที่วัดกระบอกกันตรวจหลายพรรษา และไปจำพรรษาอยู่ที่ พักสงฆ์บ้านตานวลก็หลายพรรษา หลวงตาเกิดรัตติโกผู้มรณภาพท่านเป็นผู้มีสุขภาพแข็งแรงดี ไม่ค่อยเจ็บป่วยหรืออาพาธแต่อย่างใด จนท่านอายุมากขึ้น แล้วสุขภาพท่านก็ไม่ค่อยดีในระยะหลัง ท่านไปเข้าตรวจรักษาอาการที่โรงพยาบาลศรีสะเกษ แพทย์ตรวจอาการท่านแล้ววินิจฉัยว่า หลวงตาเกิดรัตติโกพระผู้มรณภาพนั้น ท่านป่วยหรืออาพาธด้วยโรคมะเร็งในลำไส้ จนมาถึงวาระสุดท้าย หลวงตาเกิดรัตติโกผู้มรณภาพนั้นก็มาถึง เวลาช่วงค่ำของวันอาทิตย์ที่ 23 เดือนมกราคม พุทธศักราช 2565 เวลา 18:30 น.หลวงตาเกิดรัตติโกท่านถึงแก่มรณภาพจากไปสู่สุคติ นำมาซึ่งความเสียใจ อาลัยยิ่งให้กับคณะสงฆ์วัดกระบกันตรวจ ลูกหลานและญาติพี่น้อง ญาติโยมสาธุชน บ้านกระเบาบ้านคอตานี หลวงตาเกิดรัตติโกมรณภาพอยู่ในร่มกาสาวพักผ้าเหลือง 25 พรรษา สิริอายุรวม 79 ปี ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย อำนาจแห่ง กุศลบุญ คุณงามความดี ที่หลวงตาเกิดรัตติโกได้บำเพ็ญเพียรตั้งแต่ต้น จนถึงวาระอวสานแห่งชีวิต ตลอดทั้งบุญกุศลที่คณะสงฆ์วัดกระบากันตรวจและลูกหลานญาติพี่น้องตลอดทั้ง ท่านประธานพร้อมผู้มีเกียรติที่ได้ตั้งจิตเป็นกุศลเพื่ออุทิศให้หลวงตาเกิดรัตติโก ทั้งที่ตั้งศพบำเพ็ญกุศลระยะเวลา3 คืนที่ผ่านมาและวันนี้ ชาปนกิจสรีระสังขารณชาปนสถานแห่งนี้ขอจงได้รวมกันเป็นเดชะพลวะปัจจัย อำนวยอัฐวิบูลย์ผลดลบันดาลให้ดวงจิตของหลวงตาเกิดรัตติโก ผู้มรณภาพจงได้ไปเสวยสถิตณทิพยวิมานในสัมปรายภพด้วยเทอญ โอกาสนี้ เพื่อเป็นการขอขมาอโหสิกรรมและน้อมรำลึกถึงหลวงตาเกิดรัตติโก ขอเรียนเชิญญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ได้นั่งสงบจิตเป็นการเจริญจิตภาวนาอุทิศถวายแด่หลวงตาเกิด ในโอกาสนี้เป็นเวลาครู่หนึ่ง และขอเรียนเชิญญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ได้สดับการสวด เป็นทำนองที่ความรู้สึกของญาติโยมสาธุชนได้ตั้งใจณโอกาสนี้เชิญ
เลีย เฮยเลียเฮย ลูกตาเกิดเลียเต่าชงายเฮยเลียงวิล เลยเวย เลียภูมิเลียเวิด เลียปรึก ไพรเลียเนียดโยมโปรสรย เตียงปอนบาง เลีย ได้ เลียวัด แดลเกยเนา เลียภูมิเลียเพลา ដែលធ្លាប់ដើរ លាកត់លាសាលា ដែលធ្លាប់ប្រើ លាអ្វីលៀងធ្វើ លាលៀងដើរ ស្ដាយហើយសែនស្ដាយកាយ វង្វេងភ្លេចខ្លួនពីក្មេង ធ្លាក់ដល់ចាំង ជាអាត្មាបានធ្វើបុណ្យទុកនៅไว้ខ្លាំង ស្រាប់តែប្ដូរផ្លាំង កាយស្ដុកស្ដឹង អនិច្ចារូបអើយ ដោយគាល់អង្គសូនសាងរូបនាង ឥតមានឡើយក្លឹម មានដេងយកអ្វីជាពុំនាង កាយនាងស្ដុកស្ដឹង ដោយគាល់ឈើ លាញាតិញោមបងប្អូន កូនចៅម៉ែឪយាយតា លោកគ្រូឧបជ្ឈាយ៍សព្វណាយនើ ក្រៃលោកខ្ញុំខំដល់ការធ្វើ ខចគួងតោលឺ អ្នកទៀងឡាយ លាហើយលាហើយ លៀងឃើញមុខលាភូមិស្រុក លាទៅឆ្ងាយ លាញាតិទាំងភ័យផាងទាំងឡាយ លោកតាលាទៅឆ្ងាយ លៀងមកហើយវិញ។
โอกาสนี้เพื่อเป็นการขอขมาอโหสิกรรม และน้อมรำลึกนึกถึงหลวงตาเกิด รัตติโก ขอเรียนเชิญ ญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ได้นั่งสงบนิ่งเป็นการเจริญจิตภาวนา อุทิศถวายแด่หลวงตาในโอกาสนี้เป็นเวลาครู่หนึ่ง ขอเรียนเชิญญาติโยมสาธุชนทุกท่านครับ กายกรรม วจีกรรม มโนกรรมอันใดที่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้เคยผิดพลาดล่วงเกินต่อหลวงตา ขอให้กรรมนั้นเป็นอโหสิกรรม ขอบพระคุณทุกท่านครับ ครับ ลำดับขั้นตอนต่อไป พิธีหนึ่งและผืนที่สอง ดังนี้ครับ กราบนิมนต์พระกฤษ เจ้าอาวาสวัดบ้านสะเหลา อำเภอขุขันธ์ พระสินชัย ชยธัมโม วัดกันตรวจ ซึ่งเป็นญาติโดยตรงของหลวงตา ได้ขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลผืนที่หนึ่ง ผืนที่สอง กราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ กราบนิมนต์ท่านพระครูวิโรจน์วีราภรณ์ เจ้าคณะตำบลปากดอ เขตที่ 1 พร้อมกราบนิมนต์ท่านพระครูโกศลศาสนวงศ์ เจ้าคณะตำบลกันทรอม เจ้าอาวาสวัดกันทรอมใต้ ได้ให้ความเมตตาพิจารณาชักผ้าไตรผืนที่หนึ่งและผืนที่สอง กราบนิมนต์ด้วยความเคารพยิ่งครับ คณะตำบลกันทรอม เจ้าอาวาสวัดกันทรอมใต้ ที่ให้ความเมตตาพิจารณาชักผ้าไตรผืนที่หนึ่งและผืนที่สอง ด้วยความเคารพยิ่งครับ